Alice in Borderland สุดยอดซีรีส์จาก Netflix ที่สร้างจากมังงะสุดโด่งดังในชื่อเดียวกัน เมื่อกลุ่มคนหายตัวเข้าไปในอีกโลกหนึ่งที่ดูเหมือนโลกเดิม แต่คนอื่นๆในโลกนั้นกลับหายไปหมด และมีเพียงแค่พวกเขากับเกมสุดโหดให้เล่น ที่จะต้องแลกด้วยชีวิตเท่านั้นถึงจะอยู่รอดได้ วันนี้เราจะมาอธิบายเกมและวิธีการเล่นเพื่อให้รอดชีวิตใน Alice in Borderland ฉบับ Netflix กัน สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจะรู้จักกับช่องเรา ผมขอกำลังใจเล็กๆด้วยการกดปุ่ม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และที่สำคัญอย่าลืมกด Follow แฟนเพจ SpoilGun ของเราใน Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ คำเตือน ในคลิปนี้อาจมีการสปอยเนื้อหาบางส่วน หากเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยให้ไปหาซีรีส์เต็มมาดูกันก่อน เราค่อยกลับมาฟังสรุปเกมต่างๆกันทีหลังนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ กลุ่มผู้คนที่สิ้นหวังในชีวิตจำนวนหนึ่งถูกดูดเข้ามาในดินแดนปริศนาที่ดูเหมือนจะเป็นโตเกียว แต่กลับไม่มีผู้คนอาศัยอยู่เลย และพวกเขาก็ยังต้องเล่นเกมสุดโหด เพื่อที่จะนำวีซ่าไปแลกแต้มชีวิต และถ้าหากวีซ่าขาดก็จะถูกเลเซอร์ที่ยิงลงมาจากท้องฟ้าเจาะกะโหลกตายทันที แต่ละเกมนั้นจะถูกออกแบบแทนความยากของเกมโดยใช้ไพ่เป็นตัวบอก โดยที่จำนวนตัวเลขจะบ่งบอกถึงความยากของเกม และสัญลักษณ์บนหน้าไพ่จะบ่งบอกถึงแนวทางการเล่นเกมคร่าวๆโดยไพ่โพธิ์ดำแทนเกมที่ต้องใช้ความแข็งแกร่งและกำลัง ไพ่ข้าวหลามตัดแทนเกมที่ต้องใช้สมอง ไพ่ดอกจิกคือเกมที่ต้องใช้ความร่วมมือกัน และไพ่โพแดงคือเกมที่จะต้องใช้จิตวิทยาและการหักหลังในการเล่นเกม กลุ่มพระเอกของเรื่องนั้นก็คือกลุ่มเพื่อนที่ไม่เอาไหนสามคน ได้แก่อาริสึ โจตะ และคารุเบะ ได้หลุดเข้ามาในเกมโดยไม่ทราบสาเหตุและวิธีการ เมื่อพวกเขามาถึงก่อนจะเข้าเล่นเกม พวกเขาคิดว่ามีแค่กลุ่มของตัวเองสามคน แต่แล้วก็มีผู้หญิงสาวที่ชื่อว่าชิบุกิเดินเข้ามาเล่นเกมด้วย ทำให้พวกพระเอกรู้ว่าไม่ได้มีแค่พวกตัวเองเท่านั้นที่อยู่ในโลกใบนี้ ชิบุกิแนะนำให้กลุ่มของอาริสึเข้าใจว่าเกมทุกเกมเมื่อตัดสินใจเข้าเล่นแล้วจะไม่สามารถออกไปได้ โดยเธอใช้บัตรพนักงานของโจตะโยนออกไปนอกอาณาเขตของเกม แล้วก็มีเลเซอร์ยิงเข้ามาที่บัตรจนทะลุ แปลว่าหากมีใครออกจากเกมก่อนที่เกมจะจบจะต้องถูกฆ่าตายนั่นเอง หลังจากนั้นก็มีนักเรียนสาวอีกคนหนึ่งเข้ามาร่วมเกมด้วย ทำให้เกมนี้มีผู้เล่นห้าคน ทุกคนได้รับมือถือคนละหนึ่งเครื่อง เพื่อสแกนใบหน้าและลงทะเบียนการเล่นเกม เกมที่หนึ่ง เริ่มเกมทั้งหมดขึ้นลิฟต์เข้าไปในห้อง มือถือก็ส่งข้อความมาบอกกติกาของเกม เกมแรกที่ต้องเล่นก็คือเกมประตูอยู่หรือตาย พวกเขาต้องเข้าไปในตึก และมีห้องว่างที่มีประตูอยู่สองบาน บานหนึ่งชื่อว่ารอด อีกบานหนึ่งชื่อว่าตาย พวกเขาจะต้องเลือกเข้าประตูหนึ่งบานภายในระยะเวลาที่กำหนด และเวลาในแต่ละห้องจะค่อยๆลดลงไปทุกๆสิบวินาที จนกว่าพวกเขาจะหาทางออกได้ หากตัดสินใจเลือกไม่ทันก็จะถูกไฟคลอกจนตาย และในห้องแรกก็มีเวลาให้สองนาที ทุกคนยังคงเห็นเป็นเรื่องตลกและคุยกันถึงวิธีการผ่านเกมอยู่จนกระทั่งเวลาลดลงเรื่อยๆ แล้วก็มีแก๊สพุ่งขึ้นมาจากพื้น พวกเขาเริ่มตกใจ สาวนักเรียนรู้สึกกลัวเธอก็เลยรีบวิ่งหนีเปิดประตูที่เขียนว่าอยู่เพราะว่าไม่อยากเล่นเกมนี้อีกต่อไปแล้ว ผลก็คือเธอถูกเลเซอร์ยิงเข้าที่หัวจนตายคาที่ กลุ่มของอลิสารับรู้ถึงความจริงสักทีว่านี่คือเกมจริงตายจริง พวกเขารีบวิ่งเข้าไปที่ประตูอีกบานเพื่อหนีตายและไฟในห้องนั้นก็พุ่งขึ้นมา พวกของอริสึรอดตายอย่างหวุดหวิด เวลาในห้องที่สองลดลงไปอีกสิบวินาที พวกเขาเริ่มทะเลาะกันว่าจะให้ใครเปิดประตู ชิบุกิบอกให้อาริสึเป็นคนเปิดแต่คารุเบะก็ด่าชิบุกิกลับไปว่าทำไมเธอไม่เปิดเองล่ะ อาริสึจึงตัดสินใจที่จะเปิดประตูเองเพราะถูกชิบุกิยุ เขาเดินเข้าไปที่ประตูตายเตรียมตัวที่จะเปิดประตูแต่สุดท้ายแล้วอาริสึก็ไม่กล้า คารุเบะจึงยอมเสี่ยงตายเดินเข้าไปเปิดประตูเป็นที่อยู่อีกฝั่งแทน โชคดีที่คารุเบะเลือกถูกทุกคนจึงรอดตายมาได้ ในห้องที่สามคารุเบะบังคับให้ชิบุกิเปิดประตูบ้างเพราะพวกเขาได้เสี่ยงชีวิตไปแล้วถึงตาเธอที่จะต้องเสี่ยงบ้างแล้ว แต่ชิบุกินั้นกลัวเกินกว่าจะยอมเปิดคารุเบะจึงถามอาริสึว่าเขามีแผนอะไรบ้างไหมเพราะอาริสึเป็นคนที่ชอบเล่นเกมมากที่สุดในกลุ่มและเขาสามารถแก้ปริศนาต่างๆในเกมได้เก่งที่สุด อาริสึได้แต่โวยวายและก็บอกกับเพื่อนๆว่านี่มันไม่ใช่เกมแล้วนี่มันคือการวัดดวงล้วนๆทำให้คารุเบะวิ่งเข้าไปต่อยเพื่อนเพื่อเรียกสติ ระหว่างที่กำลังทะเลาะกันอยู่ๆอาริสึก็คิดอะไรบางอย่างออกสมองด้านการเล่นเกมของอาริสึก็เริ่มทำงาน เขานึกถึงรถที่จอดอยู่หน้าตึกก่อนที่พวกเขาจะเข้ามา อาริสึคำนวณในหัวแล้วบอกกับเพื่อนๆว่าให้เลือกประตูตายโดยที่เวลาเหลือเพียงห้าวินาที และอาริสึก็เลือกถูก เขาอธิบายให้เพื่อนๆฟังว่าเขาคำนวณจากขนาดความยาวของตัวรถและขนาดความกว้างของตึก เมื่อคำนวณออกมาแล้วพบว่าตึกนี้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส เมื่อแบ่งออกเป็นห้องๆก็จะได้เก้าห้อง และพอดูจากจุดแรกที่เข้ามาและห้องอื่นๆที่เป็นห้องที่ไหม้ไฟมันจึงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปที่จะเลือกห้องที่จะพาพวกเขาไปถึงทางออกได้ ทั้งสี่คนออกไปตามห้องต่างๆตามการคำนวณของอาริสึ แต่พอถึงห้องสุดท้ายกลับทำให้อาริสึต้องแปลกใจเพราะประตูห้องนั้นอยู่ในตำแหน่งที่ผิดปกติฝั่งหนึ่งนั้นติดอยู่กับกำแพงของตึกข้างๆส่วนประตูอีกฝั่งกลับพาเขาเข้าไปในห้องที่มีเด็กตายคนแรกซึ่งแปลว่าประตูทั้งสองบานมีโอกาสผิดทั้งคู่ เวลางวดเข้าไปทุกที อาริสึเริ่มคำนวณใหม่ เขาจำได้ว่าตอนเข้ามาครั้งแรกโจตะได้ถ่ายคลิปวิดีโอภายในห้องเอาไว้ในตอนที่นักเรียนหญิงถูกยิงตาย และเมื่อเปิดวิดีโอดูก็พบว่าประตูที่ควรจะพาไปสู่ทางออกในห้องนั้นมันไม่มีอยู่ ซึ่งก็แปลว่าที่จริงแล้วห้องนี้ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมด แต่มันถูกทำให้เล็กลงและก็แบ่งเป็นทางออกเล็กๆเอาไว้หลังประตู เหลือเวลาเพียงห้าวินาทีอาริสึจึงรีบวิ่งนำเพื่อนๆออกไปที่ประตูและมันก็เป็นประตูไปสู่ทางออกจริงๆแต่ก็ทำให้โจตะต้องโดนไฟคลอกที่ขาจนบาดเจ็บไปด้วย และไพ่สำหรับเกมประตูเป็นประตูตายนี้ก็คือไพ่สามดอกจิกนั่นเอง เกมที่สอง หลังจากเกมแรกจบไป โจตะได้รับบาดเจ็บ อาริสึและคารุเบะตั้งใจจะไปตามสืบเรื่องของที่นี่ รวมถึงว่าทำไมถึงต้องมีเกมแบบนี้ด้วย โดยการตัดสินใจเข้าเล่นอีกเกม และก็ทิ้งให้โจตะพักรักษาตัว โดยที่มีชิบุกิเป็นคนดูแล แถมทั้งสองคนยังแอบมีอะไรกันอีกด้วย เกมที่สองนั้นเกิดขึ้นที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง โดยครั้งนี้มีผู้เล่นเพิ่มหลายคนมากกว่าเกมแรก โดยมีตัวละครใหม่คือ อุซงิ จิชิยะ และอางูนิ ซึ่งสามคนนี้จะเป็นตัวละครสำคัญในอนาคตอีกด้วย เกมนี้เป็นเกมวิ่งไล่จับ กติกาก็คือให้ทุกคนหนีจากยักษ์ไปให้ได้ และต้องค้นหาห้อง safe zone ที่ซ่อนอยู่ในตึกให้เจอภายในเวลาที่กำหนด ยี่สิบ นาที หากครบกำหนดเวลาแล้วยังหาห้องไม่พบ ระเบิดเวลาจะระเบิดตึกนี้พร้อมทุกคนตายในทันที ระดับความยากของเกมนี้ก็คือ ห้า โพธิ์ดำ เริ่มเกมมาทุกคนออกไปประจำตามชั้นต่างๆของอพาร์ตเมนต์เพื่อที่จะหาห้อง safe room เมื่อเวลาเริ่มเดิน ก็มีคนสวมหน้ากากม้าออกมาตามไล่ฆ่าทุกคน มีหลายคนโดนยิงตาย และบางคนก็ทนรับไม่ไหว วิ่งหนีออกจากเกมไป และก็โดนเลเซอร์ยิงตายไปก็มี พวกอาริสึหนีตายไปตามชั้นต่างๆ โดยแอบดูยักษ์ที่ไล่ฆ่าคนไปด้วย แต่ดูเหมือนว่ายักษ์จะมองเห็นด้านหน้าได้ไม่ค่อยถนัด เพราะว่าใส่หน้ากากเอาไว้ อาริสึจึงคิดแผนบางอย่างออก เขาตะโกนบอกทุกๆคนว่าไม่ว่าใครจะอยู่ชั้นไหนก็ตาม ให้ตะโกนบอกตำแหน่งของยักษ์กับเพื่อนๆด้วย เพื่อที่ทุกคนจะได้มีโอกาสหนี แล้วก็เพิ่มโอกาสในการตามหาห้อง safe zone อีกด้วย แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเอาด้วย นอกจากอุซงิคนเดียว เธอตะโกนบอกตำแหน่งของยักษ์ให้กับพวกอาริสึ และเธอก็มี skill ในการปีนป่ายที่ยอดเยี่ยม ทำให้เธอสามารถปีนขึ้นลงระหว่างชั้นได้โดยไม่ต้องใช้บันได พวกอาริสึหนีตายมาจนกระทั่งคารุเบะตัดสินใจที่จะต่อสู้กับยักษ์ เพื่อยื้อเวลาให้อาริสึตามหาห้อง safe zone โดยที่มีอางูนิยอมมาช่วยสู้อีกแรง พร้อมกับอุซงิก็ลงมาช่วยอาริสึตามหาอีกด้วย โดยเธอแยกออกไปค้นหาตามห้องชั้นล่าง ส่วนอาริสึนั้นจะไปหาที่ห้องชั้นบน ฝั่งของคารุเบะและอางูนินั้นก็เข้าต่อสู้กับยักษ์อย่างบ้าคลั่ง อางูนิใช้ลูกน้องของตัวเองเป็นเหยื่อล่อให้ถูกฆ่าเพื่อที่ตัวเองจะได้มีจังหวะในการเข้าโจมตี โดยมีคารุเบะคอยช่วยสู้ แต่ก็ดูเหมือนว่าเจ้ายักษ์คนนี้จะไม่มีท่าทางอ่อนแรงลงเลย ด้านอาริสึก็ออกตามหาห้อง safe แต่ก็ไม่เจอสักที เขาจึงค่อยๆใช้สมาธิคิดแล้วก็พบวิธีว่า วิธีการไล่ฆ่าของยักษ์นั้นแม้จะใช้ปืน แต่ก็จะเน้นไปที่การเดินเข้าไปหาตัวแล้วค่อยยิง แต่กลับมีอยู่จุดหนึ่งที่ยักษ์เลือกยิงเข้าไปที่ประตูบานนั้นจากระยะไกล เมื่อมองและคิดดูดีๆ แปลว่ายักษ์ต้องการจะปกป้องประตูนี้ อาริสึจึงคิดได้ว่าห้องนี้แหละคือ safe zone เขาจึงรีบวิ่งไปที่ห้องนั้นทันที เมื่อมาถึงหน้าห้องก็พบว่าจิชิยะเองก็เดินมาที่ห้องนี้ชิวๆ และก็ดูเหมือนว่าจิชิยะไม่ได้ตั้งใจจะเล่นเกมนี้มากนัก เพราะว่าเขาอ่านเกมออกตั้งแต่แรกแล้ว ว่าห้อง safe zone นั้นอยู่ตรงไหน โดยที่ไม่ต้องใช้แรงหรือไปวิ่งหนีตายเหมือนคนอื่นๆ เมื่อทั้งสองคนเปิดประตูเข้าไป ก็พบว่าในห้องนี้ยังมียักษ์อีกคนหนึ่งดักซุ่มรออยู่ จนทำให้เกือบถูกยิง ดีที่อลิสึผลักจิชิยะออกไปจากห้อง แล้วตัวเองก็กระโดดเข้าไปในห้องล็อกประตูหนีทัน ในห้องที่อาริสึซ่อนตัวนั้นมีสวิตช์อยู่สองอัน เป็นปุ่มที่ใช้หยุดระเบิดเวลา หากกดสองปุ่มนี้พร้อมกัน เกมก็จะจบลงทันที แต่ตอนนี้เขาอยู่ในห้องนี้แค่คนเดียว เวลางวดเข้ามาเหลือเวลาอีกไม่กี่วินาที ด้านของคารุเบะและอางูนิเองก็ยังต้องต่อสู้กับยักษ์อีกคนหนึ่งอยู่ ส่วนอาริสึเองก็โดนยักษ์อีกคนหนึ่งกำลังพังประตูเข้ามาหมายจะฆ่าเขา อาริสึจึงตะโกนออกไปว่า ใครก็ได้ให้เข้ามาในห้องนี้ที มาช่วยเขากดสวิตช์เพื่อจบเกม อุซึงิได้ยินเสียงเรียก เธอจึงรีบปีนตึกขึ้นมาเพื่อช่วยอาริสึ ยักษ์พังประตูเข้ามาสำเร็จ อาริสึจึงวิ่งเข้าไปต่อสู้เพื่อดึงเวลาเอาไว้ ในตอนที่อุซึงิปีนขึ้นมาถึงพอดี จิชิยะเข้ามาและโยนเครื่องช็อตไฟฟ้าให้อุซึงิ เธอกระโดดคว้าและพุ่งเข้าไปจี้ใส่ยักษ์ที่กำลังต่อสู้กับอาริสึอยู่ จนมันสลบไป เหลือเวลาอีกแค่สามวินาที อาริสึและอุซึงิรีบกระโดดขึ้นไปกดปุ่มคนละฝั่งทันเวลาพอดี เกมจบลงทันที ยักษ์นั้นหน้ากากหลุดออกมา เผยเห็นว่าเธอเป็นผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง โดยมีปลอกคอสวมอยู่ และมันก็ระเบิดออกจนเธอตาย ส่วนยักษ์ที่สู้กับพวกคารุเบะเองก็ตายด้วย โดยมีมือถือตกอยู่ข้างๆ ขึ้นว่า game over และดูเหมือนว่ายักษ์พวกนี้เองก็เป็นเพียงผู้เล่นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีหน้าที่เล่นเกมคนละฝ่ายกับพวกพระเอก และเมื่อแพ้พวกเขาก็ต้องตายเหมือนกัน เกมที่สาม หลังอาริสึและคารุเบะชนะเกมที่สองมาได้อย่างเฉียดฉิว ก็ถึงตาของโจตะและชิบุกิต้องเข้าเล่นเกมต่อไป เพราะว่าวีซ่าชีวิตของทั้งคู่นั้นเหลือเวลาเพียงอีกวันสุดท้ายเท่านั้น เกมที่สามถูกจัดขึ้นที่สวนพฤกษศาสตร์ รอบนี้มีผู้เล่นเพียงสี่คนก็คือกลุ่มของพระเอกนั่นเอง และระดับความยากของเกมนั้นก็คือเจ็ดโพแดง เป็นเกมแนวทรยศหักหลังเล่นกับจิตใจของคน แถมยังมีความยากระดับเจ็ดอีกด้วย ทุกคนต้องสวมปลอกคอและแว่นตาพิเศษก่อนจะเริ่มเกม และเกมในครั้งนี้ก็คือเกมซ่อนหา โดยที่คนคนหนึ่งจะต้องเป็นหมาป่า ส่วนอีกสามคนที่เหลือเป็นแกะ คนที่ถูกหมาป่าเจอตัวจะต้องกลายเป็นหมาป่าคนต่อไป โดยการใช้แว่นตา tracking ที่สามารถจับและจดจำใบหน้าของคนที่ตัวเองมอง เพื่อเปลี่ยนสถานะของหมาป่าไปให้อีกคน และใครก็ตามที่เป็นหมาป่าจนถึงเวลาที่จบเกมจะเป็นผู้ชนะ และปลอกคอของคนอื่นๆก็จะระเบิด นั่นแปลว่าอีกสามคนที่เหลือจะต้องตาย เมื่อเริ่มเกม คนแรกที่ได้เป็นหมาป่าก็คือโจตะ แต่ด้วยความที่โจตะเป็นคนอ่อนแอที่สุดในกลุ่ม ก็เกิดอาการสติแตกขึ้นมา และพยายามจะถอดปลอกคอออก ทำให้ไอริสึต้องเข้าไปห้ามไว้ เพราะกลัวว่ามันจะระเบิด เมื่อมีการมองตากัน สัญลักษณ์ของหมาป่าก็ส่งต่อไปที่อาริสึแทน จังหวะที่ทุกคนกำลังสับสน ชิบุกิจึงถือโอกาสเรียกให้ทุกคนหันมามองหน้าเธอ และเธอก็รับสถานะการเป็นหมาป่าไป ก่อนที่จะรีบวิ่งหนีคนอื่นๆเพื่อไปซ่อน วิธีเล่นที่แท้จริงของเกมนี้ไม่ใช่ให้หมาป่าออกตามหาแกะ แต่เป็นเหล่าแกะที่ต้องออกตามหาหมาป่าแทน คารุเบะที่ไม่ชอบหน้าชิบุกิอยู่แล้ว จึงรีบถือมีดวิ่งไล่ตามเธอไปทันที โดยมีโจตะที่ขาเจ็บตามใครไม่ทัน เอาแต่นั่งร้องไห้ ขอร้องให้ทุกคนมาช่วยกัน เพราะทุกคนเป็นเพื่อนที่รอดตายมาด้วยกัน คารุเบะตามชิบุกิทันในที่สุด ทั้งสองคนต่อสู้กันจนชิบุกิเผลอจ้องตาคารุเบะ และสถานะหมาป่าก็ตกอยู่ที่คารุเบะในที่สุด จังหวะที่คารุเบะกำลังกระทืบชิบุกิอยู่อาริสึก็ตะโกนบอกให้เพื่อนหยุดเพื่อหาทางออกร่วมกันทำให้คารุเบะเผลอจ้องหน้าอาริสึเข้าจนสถานะหมาป่าตกไปอยู่ที่อาริสึในที่สุด คารุเบะและชิบุกิจึงวิ่งออกไล่ล่าอาริสึแทนอาริสึจนมุมและกำลังจะถูกชิบุกิพุ่งเข้ามาแทงแต่ก็ได้โจตะพุ่งเข้ามาล็อกคอชิบุกิเอาไว้เพื่อให้อาริสึหนีไปได้ ส่วนคารุเบะเองก็รีบวิ่งตามอาริสึไปติดๆพร้อมทั้งก่นด่าเพื่อนตัวเองว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวที่จริงๆแล้วกลัวตายจนยอมทิ้งเพื่อน อาริสึหนีไปหาที่เงียบๆและพยายามใช้เครื่องมือช่างที่ตัวเองเอามาด้วยพยายามแกะปลอกคอออกแต่ก็ทำไม่สำเร็จ อาริสึจะเกิดความกลัวและซ่อนตัวพร้อมกับร้องไห้ในความขี้ขลาดของตัวเอง ถึงจุดนี้ทุกคนต่างคิดถึงเรื่องในอดีตของตัวเองที่ทำให้อยากมีชีวิตอยู่ คารุเบะมีสาวที่ตัวเองรักและเขาหวังว่าจะได้แต่งงานกับเธอเขาจึงอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อหาทางออกไปจากที่นี่เพื่อไปแต่งงานกับคนที่เขารัก ชิบุกิเองเป็นสาวที่มีความทะเยอทะยานสูง เธอยอมแลกตัวเพื่อนอนกับหัวหน้าหวังจะได้งานในตำแหน่งสูงๆและก็อยากประสบความสำเร็จในชีวิตเธอยอมเจ็บขนาดนี้และก็ไม่อยากต้องมาตายอยู่ในที่แบบนี้ด้วย โจตะเป็นคนเดียวที่ไม่อยากอยู่ต่อ เขายอมตายอยู่ที่นี่ดีกว่าจะต้องยอมแลกชีวิตของเพื่อนตัวเอง โจตะจึงพยายามจับชิบุกิเอาไว้เพื่อไม่ให้ไปแย่งสถานะหมาป่ากับเพื่อนของตัวเอง ส่วนอริสึนั้นเป็นคนไม่เอาไหนวันๆเอาแต่เล่นเกมส่วนพ่อก็รักน้องชายเพราะน้องชายนั้นประสบความสำเร็จมากกว่าตัวเองแต่แม้ชีวิตจะแย่ขนาดไหนอาริสึก็มีคารุเบะและโจตะคอยอยู่เป็นเพื่อนเขาเสมอตลอดไม่เคยทิ้งกัน ทุกคนดูเหมือนตอนแรกจะห่วงแต่ชีวิตของตัวเอง แต่เมื่อเวลาใกล้หมดพวกเขากลับคิดถึงแต่มิตรภาพที่เคยมีให้กัน อาริสึยอมตัดสินใจจะออกจากเกมเพื่อยอมตายให้เพื่อนได้อยู่รอด เขาตะโกนให้เพื่อนออกมาเพื่อที่จะมอบสถานะหมาป่าให้และตัวเองจะได้ออกไปตาย แต่ดูเหมือนเพื่อนๆจะคิดแบบเดียวกับอาริสึคือยอมตายเพื่อให้เพื่อนรอด อาริสึออกเดินตามหาเพื่อนๆตะโกนถามแต่ก็ไม่มีใครยอมแสดงตัวออกมา ทุกคนแอบซ่อนอยู่ในความมืด ในที่สุดก็เป็นไปตามกติกาของเกมจริงๆ หมาป่าออกตามหาแกะเพื่อที่จะยอมตาย ส่วนเหล่าแกะก็ซ่อนตัวเพื่อที่จะยอมตายเช่นกัน เมื่อเวลาเหลือไม่กี่วินาทีสุดท้ายชิบุกิก็ยอมรับชะตากรรมว่าเธอจะต้องตายและโผล่เข้ากอดกับโจตะไปครั้งสุดท้ายและระเบิดก็ฆ่าทั้งสองคนตายไปในอ้อมกอด ส่วนคารุเบะก็เผยตัวให้อาริสึเห็นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะบอกขอบคุณเพื่อนและระเบิดก็ทำงานและฆ่าเขาตายต่อหน้าต่อตาอาริสึ เกมจบลง อาริสึชนะพร้อมกับหัวใจที่แตกสลาย เกมที่สี่ หลังเพื่อนๆตายหมดอาริสึหมดอาลัยตายอยากนอนอยู่กับพื้นถนนเพื่อรอเวลาตายของตัวเองเท่านั้น แต่อุซงิผู้เล่นอีกคนที่เคยเล่นเกมวิ่งไล่จับกับอาริสึจนชนะที่ผ่านทางมาเห็นเข้าช่วยพาเขาเข้าไปรักษาและให้กำลังใจกับอาริสึให้มีชีวิตอยู่ต่อไป จนเมื่ออาริสึดีขึ้นพวกเขาก็ได้เวลาเล่นเกมที่สี่กันก่อนที่วีซ่าจะหมดอายุ เกมนี้ถูกจัดขึ้นที่อุโมงค์ใต้ดินบนรถเมล์เก่าและมีผู้เล่นคนอื่นอีกสามคนรวมอาริสึกับอุซึงิเป็นห้าคน ชายทั้งสามคนนั้นเป็นคนที่บังเอิญเข้ามาเจอกันในเกมพร้อมกันและก็ช่วยกันเล่นผ่านไปสี่เกมแล้วโดยการจับกลุ่มกันเพื่อให้มีโอกาสชนะมากขึ้นพวกเขาก็เลยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่นั้นมา แต่ก็มีคนหนึ่งบาดเจ็บที่ขาจากเกมก่อนหน้านั้นด้วย เกมที่สี่นี้คือเกมระยะทาง เงื่อนไขการผ่านเกมคือให้ไปให้ถึงเส้นชัยอย่างปลอดภัยภายในเวลาที่กำหนดโดยในมือถือจะมีระยะทางบอกตำแหน่งเอาไว้ให้ด้วย ความยากของเกมนี้คือสี่ดอกจิก เป็นเกมที่ต้องใช้ความร่วมมือกัน เมื่อเห็นว่าเพื่อนคนหนึ่งบาดเจ็บที่ขาเพื่อนอีกคนจึงลองไปสตาร์ทรถเมล์แล้วก็พบว่าน้ำมันหมด เพื่อนคนที่บาดเจ็บจึงบอกกับคนอื่นๆว่าให้ทิ้งเขาไว้ที่นี่เขาจะหาทางไปเองเพราะไม่อยากจะเป็นตัวถ่วง ทุกคนจึงตัดสินใจวิ่งออกไปเพื่อที่จะไปที่จุดหมายโดยจำใจต้องทิ้งเพื่อนเอาไว้บนรถ ทั้งสี่คนเริ่มวิ่งออกไปเพื่อไปยังจุดหมายตามที่เกมบอกโดยมีระยะทางในมือถือระบุไว้จากตำแหน่งศูนย์และค่อยๆเพิ่มขึ้นตามระยะทางที่พวกเขาวิ่งไป เมื่อไปถึงระหว่างทางก็พบว่ามีเสือตัวหนึ่งคอยดักซุ่มโจมตีพวกเขาอยู่ ทุกคนหนีตายกันแต่เซซานหนึ่งในผู้เล่นกลุ่มใหม่ก็ถูกเสือพุ่งเข้ามาโจมตีและตัวเองก็ยอมเสียสละต่อสู้กับเสือเพื่อเปิดทางให้เพื่อนๆได้หนีไปจนกระทั่งเขาตายไปพร้อมกับเสือ ตอนนี้เหลือกันแค่สามคน ทั้งสามคนวิ่งต่อไปจนกระทั่งไปพบกับรถบรรทุกที่ขนมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ อาริสึเห็นเข้าก็นึกอะไรบางอย่างออก เขาเคยคุยกับโจตะเพื่อนรักตอนที่เข้ามาถึงที่นี่ใหม่ๆว่าอุปกรณ์ต่างๆในโลกนี้ที่มีชิป ไอ ซี อยู่ต่างก็พังกันหมด แต่อุปกรณ์ที่เป็นอนาล็อกกลับยังใช้ได้ปกติ ซึ่งมอเตอร์ไซค์คันนี้และรถเมล์ต่างก็เป็นอนาล็อกเช่นกัน แต่รถมอเตอร์ไซค์เองก็ไม่มีกุญแจแต่ในนั้นมีน้ำมันดีเซลที่จะสามารถนำไปเติมรถเมล์ได้ อาริสึจึงอาสาจะขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับไปเพื่อไปรับเพื่อนที่ขาเจ็บเพื่อที่จะได้หนีมาด้วยกัน โดยบอกให้อุซังิและเพื่อนใหม่อีกคนให้รีบวิ่งไปที่จุดเส้นชัยก่อนและเขาจะรีบตามไปให้ทันเพราะว่ายังมีเวลาเหลืออยู่ทุกคนเลยทำตามแผน อาริสึเข็นรถไปจนถึงรถเมล์และก็ช่วยกันเติมน้ำมันจนสำเร็จและก็รีบขับตามมาหาเพื่อนๆที่เหลือที่เส้นชัย ส่วนด้านของอุซังิและเพื่อนอีกคนก็นั่งรอและก็พูดคุยกันว่าต่างคนต่างก็ยังมีห่วงอยู่และก็ยังไม่อยากตายอยู่ที่นี่แต่สักพักก็มีเสียงเหมือนอะไรบางอย่างกระเด็นออกมาเสียงนั้นคือเสียงของน็อตที่กำแพงเหล็กตรงเส้นชัยกระเด็นเหมือนมีแรงดันอะไรบางอย่างดันมัน ตอนนั้นเองที่ทั้งสองคนเห็นน้ำค่อยๆพุ่งออกมาจากรอยแยกพวกเขารู้ทันทีว่าหลังกำแพงก็คือน้ำจำนวนมหาศาลถ้าไม่รีบหนีไปจากตรงนี้พวกเขาจะต้องจมน้ำตาย ทั้งสองคนรีบวิ่งหนีสุดชีวิต อุซึงินั้นแม้จะเป็นผู้หญิง แต่เธอก็เป็นนักปีนเขาชั้นเยี่ยม แถมตั้งแต่ที่เข้ามาอยู่ในเกมนี้ เธอก็คอยฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลาจนสามารถวิ่งหนีได้ทัน แต่เพื่อนอีกคนนั้นหมดแรงจากการวิ่งมาถึงที่นี่ในรอบแรก ทำให้เขาไม่มีแรงเหลือที่จะวิ่งหนี และก็สะดุดจนล้มลงจมน้ำตายในที่สุด อุซึงิเองก็กำลังจะโดนน้ำพัดตามมาทัน ทันใดนั้นเองเธอก็ได้เห็นรถเมล์และอริสึที่ตามมาทันพอดี อริสึรีบยื่นมือออกมารับอุซึงิไว้ และก็ดึงตัวเธอเข้ามาในรถทันก่อนที่จะโดนน้ำพัด และรถก็ถูกน้ำพัดใส่จนกระเด็น และทุกคนก็สลบไป เมื่อฟื้นขึ้นมาทุกอย่างก็สงบลงแล้ว ทุกคนในรถปีนออกมา และก็พบว่าข้างรถเขียนคำว่าโก ที่แปลว่าจุดหมาย นั่นแปลว่าที่จริงแล้ว จุดหมายที่เกมต้องการให้ผู้เล่นไปให้ถึง ก็คือการอยู่บนรถเมล์คันนี้ และถ้ารอจนกว่าเวลาหมดก็จะสามารถชนะเกมได้ สุดท้ายพวกเขาก็ชนะเกมในที่สุด แต่ก็ต้องเสียเพื่อนรักใหม่ไปอีกสองคน เกมที่ห้า หลังเล่นเกมที่สองจบ อาริสึได้รับรู้มาว่ามีสิ่งที่เรียกว่าชายหาดอยู่ และหากอยากรู้คำตอบของเกมที่มากขึ้น พวกเขาก็จะต้องตามหาสิ่งที่เรียกว่าชายหาดนี้ให้เจอ และอาริสึก็ค้นพบว่าที่จริงชายหาดก็คือโรงแรมที่เป็นที่รวมกันของกลุ่มคนเก่งๆ ที่เล่นเกมนี้มาก่อนพวกเขามารวมตัวกันช่วยเล่นเกมเพื่อสะสมไพ่แต้มต่างๆให้ครบ เพราะกลุ่มคนกลุ่มนี้เชื่อว่าถ้าสะสมไพ่จนครบจะสามารถกลับไปที่โลกปกติได้ และด้วยความสามารถในการเล่นเกมของอาริสึและอุซังิเป็นที่จับตามอง หัวหน้าของกลุ่มนี้ซึ่งก็คือชายที่มีฉายาว่าคนขายหมวก ก็ชวนกึ่งบังคับให้ทั้งสองคนเข้าร่วมกลุ่มด้วย และก็จัดการยึดไพ่ของพระเอกเอาไว้ และเกมที่ห้านี้ก็คือเกมการทดสอบความสามารถของอาริสึว่าคุ้มค่าพอจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มด้วยหรือไม่ คนที่เล่นเกมนี้ด้วยก็คือกลุ่มคนระดับบนของชายหาดและลูกน้องอีกจำนวนหนึ่ง เกมนี้จัดขึ้นในท่อระบายน้ำชั้นใต้ดินของตึก ซึ่งเกมนี้มีชื่อว่าเกมหลอดไฟ เกมนี้มีระดับความยากสี่ข้าวหลามตัด เป็นเกมที่ต้องใช้มันสมองและความฉลาดในการเล่น โดยผู้เล่นจะต้องอยู่ในห้องที่น้ำกำลังไหลเข้ามา ขึ้นสูงอยู่ตลอดเวลา และมีหม้อแปลงไฟฟ้าขนาดใหญ่อยู่บนเพดาน ในห้องนี้จะมีห้องเล็กอีกห้องหนึ่งที่มีหลอดไฟอยู่หนึ่งหลอด และผู้เล่นจะต้องหาให้ได้ว่าสวิตช์ไฟ A B และ C อันไหนคือของจริงที่สามารถเปิดไฟได้ โดยมีกติกาว่าถ้าเปิดประตูห้องหลอดไฟเพื่อดูว่าไฟติดไหม จะสามารถสับสวิตช์ได้แค่ครั้งเดียว แต่ถ้าปิดประตูไว้จะสามารถสับสวิตช์กี่ครั้งก็ได้ แต่จะมองไม่เห็นหลอดไฟข้างในว่าติดหรือไม่ และหากมีคนอยู่ในห้องหลอดไฟ ประตูก็จะไม่สามารถปิดได้ ทั้งทีมมีโอกาสตอบได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นว่าสวิตช์อันไหนคือคำตอบที่ถูกต้อง หากตอบถูกเกมก็จะจบลง แต่ถ้าตอบผิดระดับน้ำจะสูงขึ้นจนไปแตะกับสายไฟด้านบน และทุกคนในห้องก็จะถูกไฟช็อตจนตาย เมื่อเริ่มเกมระดับน้ำค่อยๆสูงขึ้น ผู้เล่นทุกคนเริ่มกระวนกระวาย แต่ดูเหมือนอันหนึ่งในสมาชิกระดับสูงที่ถูกส่งเข้ามาเพื่อทดสอบอาริสึดูจะไม่ทุกข์ร้อนอะไรเลยเพราะดูเหมือนว่าเธอจะรู้คำตอบของเกมอยู่แล้ว ในขณะที่ทุกคนเริ่มกลัวตายเธอก็ยังยืนยันจะให้อาริสึเป็นคนแก้ปริศนาเกมนี้ให้ได้ ทุกคนกดดันให้อาริสึหาคำตอบจนอาริสึคิดจะใช้วิธีการสุ่ม แต่แล้วอาริสึก็เริ่มคำนวณถึงกติกาของโจทย์ในหัว แค่เพียงครู่เดียว อาริสึก็รีบบอกให้คุอินะผู้เล่นอีกคนรีบไปปิดประตูห้องหลอดไฟจากนั้นเขาก็สับสวิตช์ A ขึ้นแล้วก็รอสักพัก ระดับน้ำสูงขึ้นจนเกือบถึงสายไฟทุกคนกลัวตายจนเริ่มมีคนร้องไห้ฟูมฟาย สักพักอาริสึก็บอกให้คุอินะเปิดประตูออกและเขาก็สับสวิตช์ B ต่อ แต่ไฟก็ไม่ติดอาริสึรีบบอกให้คุอินะเข้าไปจับที่หลอดไฟถึงเธอจะไม่ค่อยเข้าใจนักแต่ก็รีบวิ่งเข้าไปจับ และเธอก็สะดุ้งสุดตัวและตะโกนออกมาว่ามันร้อน อาริสึและอันยิ้มและรีบตะโกนขึ้นมาทันทีว่าคำตอบคือ A และทันใดนั้นระดับน้ำก็หยุดนิ่งและหม้อแปลงไฟก็ดับลง เหตุผลก็คือ หลอดไฟในห้องนั้นเป็นหลอดไส้แบบร้อน เมื่อปิดประตูและเปิดสวิตช์ A ไว้สักพักหากหลอดไฟติดมันก็จะยังร้อนอยู่จังหวะนั้นอาริสึก็ใช้วิธีการเปิดประตูห้องเพื่อดูว่าเมื่อสับสวิตช์ไฟ B ต่อแล้วไฟจะติดหรือไม่ หากติดคำตอบก็คือ B หากไม่ติดก็แค่เข้าไปจับที่หลอดไฟ ถ้าหลอดร้อนแปลว่าสวิตช์ A คือคำตอบ ถ้าหลอดไม่ร้อนแปลว่าคำตอบคือสวิตช์ C ในที่สุดอาริสึก็ชนะเกมนี้ไปได้ เกมที่หก เกมนี้จัดขึ้นที่โรงแรมชายหาดซึ่งที่จริงแล้วเป็นที่ตั้งของกลุ่มผู้รอดชีวิต หลังอาริสึเข้ากลุ่มชายหาดมาได้ไม่นานคนขายหมวกซึ่งเป็นหัวหน้าสูงสุดของกลุ่มก็ได้ถูกยิงตายอย่างปริศนาจากการเล่นเกมทำให้เกิดการแข่งแย่งชิงตำแหน่งผู้นำคนใหม่ และคนที่ได้ตำแหน่งไปก็คืออางูนิเพราะเขาคือคนที่มีหน้าที่ดูแลคลังอาวุธ แถมอาริสึกับอุซังิเองก็ไม่ถูกกับกลุ่มของอางูนิ ทำให้ตัวอาริสึนั้นถูกซ้อมและก็จับไปขังไว้ ส่วนอุซังิเองก็เกือบจะโดนข่มขืนแต่โชคดีที่เกมนั้นเริ่มขึ้นมาก่อน เกมนี้มีชื่อว่าเกมตามล่าแม่มด มีหนึ่งในสมาชิกสาวชื่อว่าโมโมกะถูกแทงตาย และกติกาของเกมก็คือผู้เล่นจะต้องหาให้ได้ว่าใครคือคนฆ่าเธอและให้เรียกคนฆ่าว่าแม่มด หากหาเจอและนำตัวแม่มดไปเผาก็จะสามารถชนะและจบเกมไปได้ จำกัดเวลาของเกมนี้ก็คือสองชั่วโมง โดยเกมนี้มีความยากอยู่ที่สิบโพแดงซึ่งเป็นเกมที่ต้องใช้จิตวิทยาและการหักหลังแถมยังมีคะแนนความยากสูงสุดอีกด้วย เกิดความโกลาหลขึ้นหลังเริ่มเกม กลุ่มของอังวนิหน่วยควบคุมอาวุธเริ่มใช้วิธีการออกล่ายิงทุกคนทิ้งให้หมดเพื่อเป็นวิธีการเคลียร์เกมโดยไม่สนว่าใครจะเป็นแม่มด อุซงิพาอาซาฮิเพื่อนสนิทของคนตายหนีไปพร้อมกันเพื่อที่จะไปตามหาอาริสึที่กำลังถูกขังอยู่จนกระทั่งช่วยเขาออกมาได้สำเร็จ อาริสึนั่งคิดถึงกติกาของเกมอยู่นาน และเขาก็คิดออกได้ว่าใครคือแม่มดตัวจริง ด้านของอันนั้นหนีไปพร้อมกับหยิบมีดที่ใช้แทงเหยื่อ เธอสงสัยในการตายครั้งนี้ เลยตัดสินใจเอามีดไปตรวจสอบหาลายนิ้วมือ และเธอก็พบกับความจริงบางอย่างด้วยเช่นกัน ตัดมาที่พวกของอังุนิ เขาไล่ฆ่าคนตายเป็นเบือ และสุดท้ายก็ต้อนทุกคนมาไว้ที่ห้องโถง และกำลังจะฆ่าเพิ่ม แต่อาริสึก็เข้ามาถึงพอดี และก็ห้ามเอาไว้ได้ทัน อาริสึพยายามอธิบายถึงเหตุผล และขอให้อางูนิร่วมมือกันเล่นเกมโดยไม่จำเป็นต้องฆ่าใคร แต่อางูนินั้นไม่ฟัง เดินเข้ามาทำร้ายอาริสึทำให้อุซงิตะโกนด่าอางูนิไปว่านายเองใช่ไหมที่เป็นแม่มด เพราะนายไม่ยอมฟังเหตุผล แต่จะใช้วิธีการฆ่าให้หมดเพียงอย่างเดียว เพราะถ้าหากฆ่าทุกคนตาย นายก็จะรอดตามกติกาของเกม อางูนิจึงบอกกับทุกคนไปว่า เขาคือแม่มดตัวจริง แต่ก่อนที่คนอื่นๆจะเริ่มโจมตีอางูนิ อาริสึก็พูดขึ้นมาว่านายไม่ใช่แม่มดตัวจริงหรอก อาริสึอธิบายว่าเขาจำสายตาของอางูนิที่เกลียดตัวเองแบบนั้นได้ เพราะอาริสึเองก็เคยมีสายตาแบบนั้นเมื่อตอนที่เล่นเกมหมาป่าจนทำให้เพื่อนต้องตาย อาริสึอธิบายว่าเป็นเพราะอางูนินั้นเป็นเพื่อนรักกับคนขายหมวก แต่ที่อาริสึไม่เข้าใจก็คือทำไมเพื่อนรักถึงได้ยอมฆ่ากันตาย และทำไมอางูนิต้องฆ่าทุกคนที่นี่โดยไม่จำเป็นด้วย อางูนิจึงเล่าให้ทุกคนฟังว่าเขากับคนขายหมวกเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาในโลกนี้ ทั้งสองคนรักกันมากแต่เมื่อเข้ามาที่นี่ คนขายหมวกมีแนวคิดที่ว่าต้องการจะทำให้โลกแห่งนี้มีความหวังสำหรับทุกคน เขาจึงตั้งกลุ่มและใช้โรงแรมแห่งนี้เป็นชุมชนของผู้รอดชีวิต แต่เมื่อเวลาผ่านไป คนขายหมวกก็เริ่มคลั่ง และเริ่มไม่ไว้ใจคนอื่นๆ ทำให้บ่อยครั้งที่คนขายหมวกนั้นฆ่าคนโดยไม่จำเป็น เพียงเพราะคิดว่ากำลังโดนคนอื่นหักหลัง ถึงจุดหนึ่ง อางูนิก็ทนเห็นเพื่อนกลายเป็นปีศาจไม่ไหว ก็เลยเรียกไปคุยกับสองคน แต่ด้วยความที่คนขายหมวกนั้นมีจิตใจที่ไม่ค่อยปกติแล้ว มีความกลัวว่าจะถูกเพื่อนรักหักหลัง เขาจึงยกปืนขึ้นใส่อางูนิ ทำให้อางูนิไม่มีทางเลือก จำเป็นต้องยิงสวนไปเพื่อปกป้องตัวเอง จนเพื่อนต้องตาย แต่ที่แย่กว่าก็คือปืนในมือของคนขายหมวกนั้นไม่มีกระสุน ดูเหมือนว่าคนขายหมวกเองก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายอางูนิตั้งแต่แรก นั่นยิ่งทำให้อางูนิรู้สึกผิด ที่จริงแล้วอางูนินั้นตั้งใจจะฆ่าทุกคนที่นี่ โดยไม่ได้เกี่ยวกับเกมเลยแม้แต่น้อย เขาตั้งใจจะฆ่าทุกคนให้หมดรวมถึงตัวเขาเองด้วย เพราะเชื่อว่าที่แห่งนี้นั้นเปลี่ยนเพื่อนของเขาให้กลายเป็นคนไม่ดี เขาเลยอยากจะแก้แค้นมัน อาริสึอ่านเกมออกหมดแล้ว ตัวแม่มดที่แท้จริงก็คือโมโมโกะผู้ตายนั่นเอง หากมองในมุมของ game master การที่ตัวโมโมโกะเองคือแม่มด ประกอบกับการที่อางูนิเพิ่งเสียสติจากการฆ่าเพื่อนของตัวเองไป ทั้งหมดนี้มันจะสามารถสร้างความโกลาหลและความไม่ไว้ใจการหักหลังให้กับกลุ่มเพื่อนๆได้ สมกับที่เป็นเกมสิบโพแดง อาริสึบอกให้ทุกคนเอาศพของโมโมโกะไปเผาซะ เกมจะได้จบลง แต่อางูนินั้นไม่ยอมและออกอาละวาด อาซาฮิเข้ามาบอกกับอาริสึว่าเธอจะดึงความสนใจของอางูนิให้ และให้คนอื่นๆรีบเอาศพของโมโมโกะไปเผาซะ ทันใดนั้นอาซาฮิก็ยืนขึ้นและตะโกนบอกกับทุกคนว่า เธอคือ dealer ของเกม พูดจบก็มีเลเซอร์ยิงลงมาที่หัวของอาซาฮิตายลงในทันที และอันก็เข้ามาพร้อมกับมีดที่เป็นหลักฐานมาเสริมอีกทีว่ารอยนิ้วมือนั้นมันกลับด้านอยู่ แปลว่าโมโมโกะนั้นถือมีดแล้วแทงตัวเอง เรื่องทั้งหมดคือโมโมกะกับอาซาฮิเป็นเพื่อนรักกัน ทั้งสองคนเข้ามาในโลกนี้พร้อมกัน และได้ถูกเลือกจาก game master ให้เป็น dealer ของเกม พวกเธอมีหน้าที่เข้ามาแฝงตัวในกลุ่มผู้รอดชีวิต คอยหาข้อมูลและคอยจัดเตรียมเกมไว้สำหรับการแข่งขัน หากพวกเธอเปิดเผยความจริงก็จะถูกฆ่าทิ้งทันที พวกเธอทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว มีคนตายมากมายจากฝีมือของพวกเธอ ทำให้โมโมกะรู้สึกแย่และไม่อยากจะมีชีวิตอยู่อีกต่อไป เกมสุดท้ายโมโมกะจึงตัดสินใจฆ่าตัวเองเพื่อที่จะเป็นแม่มด ทุกคนนำศพของโมโมกะออกไปเผา เกมจบลง ผู้รอดชีวิตที่เหลืออยู่ชนะและได้ไปต่อ หลังจากนี้ยังมีเกมที่น่าจะยากกว่ารออยู่อีก เพราะยังเหลือเกมของเหล่า game master ได้แก่แจ็คแหม่มคิงที่คาดว่าจะเป็นเกมที่โหดและอันตรายกว่าเกมไพ่แต้มธรรมดามากนัก ยังไงก็รอติดตามกันในซีซั่นสองนะครับ สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่